ยิ้มอะไร คือเราก็รู้จักกันมาได้แป๊บเดียวมากๆค่ะ ไม่ได้นานเลยแต่ว่าหนูก็ติดตามข่าวรู้ทุกอย่าง อยากจะบอกว่า <laughs> เก่งมากๆแล้ว <laughs> เก่งมากๆแล้ว แล้วก็ คือแบบภูมิใจในตัวบิ๊กมากที่แบบผ่านเรื่องแย่ๆมาได้ โคตรเข้าใจเลย แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่แบบคนรักเธอมากขนาดนี้ แล้วก็เบสก็จะเป็นอีกหนึ่งแรง support ที่จะ support บิ๊กไปเรื่อยๆ อยากให้บิ๊กได้เจอคนที่ดีจริงๆ เข้าใจที่บิ๊กเป็นทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่รักบิ๊กที่ดูอยู่ทางออนไลน์ ที่มาในงานวันนี้ทุกคนทั้งประเทศอยากให้ปกป้องคนที่ดีค่ะ คนที่ดีเขาต้องได้รับสิ่งดีๆ อยากให้ทุกคน support บิ๊กกันเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณเบสคำสิงห์ด้วยนะคะเพื่อนรักเพื่อนสนิทของบอสในวงการเดี๋ยวเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะในลำดับต่อไปจะขออนุญาตเรียนเชิญแม่คิงนะคะจะเป็นตัวแทนของทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะเพราะว่าแม่คิงอยู่กับบอสมายาวนานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะแล้วก็เป็นคนสำคัญของทีมงานมากๆค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติที่ทุกท่านด้วยนะคะและก็ที่รับชมผ่านไลฟ์สดในขณะนี้นะคะ เป็นเกียรติมากที่เป็นตัวแทนของทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะทุกคนคะ ทุกท่านคะ คำโบราณว่า เหล็กที่โดนความร้อนมากที่สุดจะกลายเป็นดาบที่สวยที่สุดค่ะ ใจที่ผ่านอุปสรรคมากที่สุดจะเป็นจิตใจที่เข้มแข็งที่สุดค่ะ และก็คนค่ะ ที่ผ่านในส่วนของการอดทนมากที่สุดจะกลายเป็นคนที่ดีที่สุดนั่นก็คือบอสนะคะดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะวันนี้วันเกิดครบรอบ 24 ปีนะคะดิฉันขอให้บอสนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงทั้งกายแข็งแรงทั้งใจและก็มีความเจริญก้าวหน้าในธุรกิจในหน้าที่การงานและในส่วนของการเป็นผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิก เป็นค่ายใหม่แต่ว่าเรากำลังเติบโตขอให้ทุกท่านนะคะช่วยสนับสนุนและก็ support นะคะบอสและก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมอวยพรวันเกิดในวันนี้นะคะและก็ขออวยพรน้องน้ำตาลนะคะ น้องน้ำตาลหวานน้อยนะคะขอให้น้อง อยู่คู่กับบอสและก็โตเกียวมิวสิกอย่างนี้ไปตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่คิงโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะแล้วก็ลำดับสุดท้ายผู้ที่จะกล่าวอวยพรนะคะน้องสาวที่อยู่เคียงข้างมาตลอดนะคะน้องโกกิค่ะ
ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ จะมาอวยพรน้ำตาลกับพี่บิ๊กนะคะเราสามคนเห็นกันมาตั้งแต่จำความได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกเลี้ยงดูแบบมาด้วยกัน แต่เราก็อยู่บ้านคนละหลังที่อยู่ใกล้ชิดกันมาโดยตลอด ก็ เรื่องงานเรื่องประสบความสำเร็จหนูไม่ห่วงเลยสำหรับพี่ชายคนนี้คือเป็นเสาหลักแล้วก็เป็นทุกๆอย่าง คือเรื่องงานไม่ห่วงเพราะว่าแบบแกทำงาน 24 ชั่วโมง ทุกๆอย่างที่แกคิดจะเป็นเรื่องงานหมด เพราะว่าคือเราเคยลำบากมาก่อน เราก็อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากให้ทุกๆคนมีครอบครัวมีชีวิตที่ดี แต่ หนูจะบอกน้ำตาลกับพี่บิ๊กว่า คนเรา มันไม่รู้ว่าเราชีวิตนี้เราจะเจอความรักอีกกี่ครั้ง หรืออะไรก็ตามผู้คนที่เขาผ่านเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งอื่นที่เราไม่ควรลืมเลยก็คือพี่น้อง ญาติพี่น้องของเรา เป็นพ่อเป็นแม่ที่เคยบอกทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เรายังสามารถปรับจูนเข้าหากันได้ ถ้าสุดท้ายเราก็บอกว่าอย่าถิ่มกันเด้อ เรามีกันสามคน เรามีกันสามคนนะแล้ววันหนึ่งเราทำงานด้วยกัน เราอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้าง แต่เรา ลดทิฐิลง soft ลงรับฟังกันหนูคิดว่าวันพรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันใหม่ ไม่อยากให้เครียดเรื่องงานเยอะเพราะว่าแกเป็นคนที่ทำงานหนักมาก คือแบบอาจจะหลับจะนอนก็ คุยกับหนูเรื่องงานตลอดแบบงานตลอดงาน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 อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบวันเนี้ย หนูจะบอกพี่ว่า ถามว่างพาลูกไปเที่ยวนะนาริตะเขารออยู่โตเกียวเขาก็รอจริง ๆ แล้ว นาริตะกับโตเกียวเป็นกาวใจให้กับพี่บิ๊กอย่างดีที่สุดเลยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ เปิด VTR น้องนาริตะเป่าเค้กให้คุณพ่อนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็บรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่า เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นเนาะนี่ก็เป็นความรักความปรารถนาดีความหวังดีจากน้องสาวอย่างที่คุณโกกีบอกนะคะมีกันอยู่3คนรักกันดูแลกันมายาวนานขนาดนี้ก็จะจับมือดูแลกันตลอดไปนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าแม่นกมาแอบไม่ให้ใครเห็นนะคะแต่จริงๆแอบน้ำตาซึมแล้วเนาะน่ารักใช่ไหมคะคุณแม่ลูกหลานรักกันดูแลกันนะคะคนเป็นพ่อเป็นแม่แน่นอนภูมิใจดีใจแล้วก็ประทับใจนะคะใช่
กันนะครับอีกสักครู่นะครับเราจะได้รับ
Entdecke.